แม่ค้าขายข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อนี่เด้อเจ้านี่
สงสารเนาะ
นี่
เฮ็ด
อยู่ตลาดช่องเม็กเนาะ
เฮ็ด
นี่ ใส่ก้อนเดือด้วย
โอ้เนาะ
ตีน 5,000 บ่
เออ ตีนละ 5
เอาให้มันได้ 50 เด้อ ทั้งอันนั้น เอาสี่ตีนเนาะ
เออ เดี๋ยวให้
แถมนำเด้อ จัดหนักเด้อ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันที่ 4 เนาะพี่น้อง บัวผันสิพาพี่น้องชมบรรยากาศเนาะ สิขึ้นไปซื้อของอยู่ต่อเขตเนาะ ชายแดนลาวไทย ชายแดนช่องเม็กเนาะ อุบลเนาะ แล้วก็วังเต่าเนาะ ตอนนี้บัวผันก็เปิดคลิปอยู่หน้าเฮือนหน้าฮ้านพี่น้อง บรรยากาศอยู่หน้าเฮือน สิขี่ไปซื้อของเนาะ ซื้อของกินเนาะ ซื้อข้าวปุ้น ซื้อหยังแหน่ แล้วก็สิพาพี่น้องเบิ่งตลาดนำเนาะ ว่ามีเพิ่นขายหยังแหน่เนาะ ยามเช้าเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ฝนบ่ตกพี่น้อง แดดออกแต่เช้าเลยมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบัวผันสิพาพี่น้องชมวิวไปนำเนาะ เบิ่งภูเบิ่งเขา เบิ่งธรรมชาติหนทางเนาะ ทางลาวเนาะ พาพี่น้องชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศบ้านวังเต่า ทางไปชายแดนช่องเม็กเนาะ ไทยลาวเนาะ บรรยากาศยามเช้า แดดออกเลยพี่น้อง มื้อนี้แดดออก แดดออกแต่เช้าเลย วันที่ 4 เนาะ 4 กันยา เนี่ยสิไปแวะใส่น้ำมันก่อน บรรยากาศยามเช้า ที่วังเต่า บ้านวังเต่าเนาะ นี่ปั๊มน้ำมันพี่น้อง บัวผันจะเข้าไปใส่น้ำมันก่อน <coughs> ปั๊มน้ำมันก็อยู่ทางภูเลยเนาะ ทางหน้าภู ทางหลังภูเลยเนาะ ทางหน้าภูเลยนี่ กะสางมันใหญ่ ใส่น้ำมันก่อนเด้อ ใส่ 20,000 เนาะ จึ๊ก คนขายน้ำมันยังเฮ็ดนึ่งข้าวอยู่ ใส่น้ำมันก่อน ลิตรหนึ่ง จำนวนลิตร ราคา 19,000 19,000 ปลาย ใส่น้ำมันก่อน ราคามันพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกัน ปีนี้มะขามเป็นหลายเด้อปีนี้ ต้นใดก็เต็ม มีแต่มะขาม ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ເສດຖະກິດພິເສດວັງເຕົ່າ ໂພນທອງ ແຂວງຈຳປາສັກ. ຮະ? ເຂົ້າໃສ? ຮະ? ເຂົາໃສ່ພູນບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ມັນຄືກ້າປີນຂຶ້ນ? ບໍ່ຢ້ານບໍ່? ປີນໄປຫຍັງ ໄປເດັ່ນບໍ່? ນີ້ກໍຮ້ານເກັບເງິນພີ່ນ້ອງ ຮ້ານເກັບເງິນຂອງດວງດີເນາະ. ທາງນີ້ກໍຕຶກ ຫຶ? ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ມີ. ຊິມີອີ່ຫຍັງອີກ ມີແຕ່ປ່າຕິ. ທາງນັ້ນກໍເປັນທາງເຂົ້າໄປບ້ານໃໝ່ດວງດີພີ່ນ້ອງ. ບ້ານໃໝ່ດວງດີທີ່ວ່າເຈົ້າຂອງເພິ່ນໃຫ້ປະຊາຊົນມາຢູ່ອາໄສຢູ່ເນາະ ຢູ່ແລ້ວກໍພໍໄດ້ຫາເงิນຫາຄຳຢູ່ຊາຍແດນເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍຈະເພິ່ນມາຢູ່ເລາະເນາະ. ຂ້າມພູເຂົາຝັ່ງນັ້ນກໍແມ່ນຝັ່ງໄທເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນກໍແມ່ນຊ່ອງເມັກເນາະ. ແຕ່ບ້ານບົວພັນມາຊ່ອງເມັກນີ້ກະ 2 ກິໂລ ຄວາມໄກເນາະ.
โอ้ พ่อใหญ่ในมาแต่ไสเด พ่อใหญ่ในมาแต่ไสเด <laughs> เฒ่าแล้วยังเก่งขับรถ อยู่นี่ก็สิมีวัดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มีวัดเนาะ เข้าไปในหั้น พ่อใหญ่ใน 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 โอ้ มาแต่เช้าแท้ มาแต่เช้าแท้ <laughs> ขายยาสูบ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศงามๆ ดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอบคุณเบิดสุคนเด้อที่เพิ่นมาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เพิ่นเบิ่งจนจบเนาะ แล้วก็ผู้เพิ่นที่เบิ่งโฆษณาให้นำเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พอได้มีรายได้เล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอได้มีรายได้ซื้อขนมให้ลูกเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็คิวรถเก่าเนาะ คิวรถ แล้วก็เป็นตลาดนะ เนี่ยก็เช้าขายเด้อ มันไปขายอยู่เทิงพุ้นเดี๋ยวนี้ ย้ายไปอยู่เทิงพุ้น นี่บ่อนภาษีผักเนาะนี่เนาะ บ่อนนี้ก็บ่อนภาษีเพิ่นพักอยู่ พี้ตลาดพี้พี่น้อง ในตลาดพี้ ตลาดก็บ่ค่อยมีคนดอก มันอันนั้น ค่อยมีผู้มีคน มันไกลหลาย ไกลกับลานพี่น้อง ไกลกับลานหลายก็ผู้คนลงมาเล่นมาเที่ยวก็เมื่อยย่างแน่เนาะ มันไกล บ่คือทางฝั่งไทยเด้ ฝั่งไทยข้ามลานไปก็แม่นตลาดโลด อันนี้ไกล นี่ก็อเมซอน อเมซอนลาวเฮา อเมซอนวังเต่า
นะ มื้ออื่นจะมาอเมซอนนะ
<laughs> ไปกินกาแฟบ่ <coughs> ถามก่อนไปหาซื้อของ
บุญ
แต่ละมาแล้วบ่ว่าสิมาซื้อกระปุ่น ปุ่นเจ้านี่แซ่บพี่น้องเอ้ยกระปุ่นเจ้าแซ่บ เราแท้แล้วอยู่แท้แล้วอยู่อันนั้น แล้วอยู่ น้องให้ แน่คือบ่เห็นเออนี่มาได้อยู่มาอยู่มามาอยู่มาอยู่มาอยู่ เดี๋ยวอัน หาหม้องจอดรถก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อันแม่ค้าขายข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อนี่เด้อเจ้านี่
เออ โอ้โหเป็นสารเนาะอ่ะอ่ะอ่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นี่ อยู่ตลาดซ่องเม็กเนาะ
เฮ็ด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 อ่า
นี่เด้ ใส่ก่อนเดือดด้วย
อันนี้โอ้เนาะ
ตีน 5,000บ่
อันเออปีละหา อ่า
เอาให้มันได้50เด้อเทิงอันนั้นเอา 4ตีนเนาะเออ
เออ 50,000 บ่เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวเฮ็ดให้เออแถมกันนะ
แถมนำเด้อจัดหนักเด้อ <laughs> หานแซ่บเด้อนี่เด้อหานข้าพเจ้า
ไปไปบ่ยังบ่อยู่เอา
อยู่อันนั้นอยู่ตลาดเนาะ ตลาดอันนี้แหละอยู่ต่อเขตพี่น้องชายแดนนี่แหละ ใส่ถุงไหน
เออใส่ถุงใส่ถ้วยนะ
เออให้ลูกค้าก่อน บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง
เนาะ
โอ้คนเนาะคนมาต่อบัตรหลายเนาะ
แม่นแม่น
โอ้นั่งรถเขียวนี่รถเขียวราคาเท่าไหร่นี่60,000เนาะฮอดเซเนาะ
เออเออแม่น
ฮอดปากเซ60,000เด้อพี่น้องเอ้ย 100เนาะเป็นเงินบาทเนาะ
ร้อยหนึ่ง เข้ามาร้อยหนึ่ง
ประมาณ100แดดเนาะมื้อนี้เนาะใครแน่
อืมใช่แน่
มื้อนี้มีแดดดีไปแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง
เออยานของโจมเสียจะให้
ติ มาเด้อพี่น้องเอ้ยในร้านนี้มัน
เจ็ดของพี่น้องกัน
ร้านแซ่บแล้วเด้อนี่
จับกันหักแท่ง
ฮะ ดูสิ
เพิ่งนี่นะมาตอมแต่ละมือก็สิเสียเงินน้ำเพิ่นว่า
นะ นะไม่ได้จะชิมาเสจะขี่รถเที่ยวมาเสดิ
ฮะ เออ เดี๋ยวมันจัดให้เนาะกระทงให้ <coughs> แซ่บๆ50,000นี่ก็บ่ฮอดร้อยเนาะบ่ฮอดร้อยเออบ่ฮอดร้อย
บ่ ชุดหนึ่ง50 บาทบอกเขา
เนาะชุดหนึ่ง50 บาทแต่ว่าบ่พันสิเอา ตีนไก่เพิ่มเนาะ
ตีนไก่ก็ตีนละ 10 บาท
แม่แม่นมแม่อีไหนอยากกินนมนะ
ตีนละ 10เนาะซั่นว่าเนาะ5,000
นะ อยากกินนม
บ่ฮอด10ซ้ำนะเนาะ
ฮะ
บ่ฮอด10ซ้ำเนาะแม่นบ่
ตีนหนึ่ง
เออ
ตีนหนึ่ง10 บาท
เออ10 บาทเนาะ
5,000ก็ได้
เนาะเป็น5,000ผู้ใดมาเที่ยวอันช่องเม็กเนาะก็มาแวะได้เด้อร้านข้าวปุ้นแซ่บเด้อแม่มุกเนาะ
เออโอ้ยเอา 50,000บักลายให้
ปุ้นแซ่บแม่มุก <laughs> ก่อนเดือนใดๆ
ลายตีนไก่ก็สี่หาตีนบ่ นี่เอามาใส่นี่เดียว
เออร้านแซ่บเด้อนี่เด้อ
เอออยู่นี่ได้เออเดี๋ยวมีวิวนี่ได้เอาหมาหมาเด้อ
ผู้ใดมาเที่ยวลาวเนาะมาแต่ ฝั่งไทยพุ่นนี่เด้นี่หม้องต่อหนังสือเนาะหม้องจำบัตรเนาะ
เสียไรน่ะ
แล้วก็ลงมาบ่อนนี่พี่น้อง
ไม่เพชรบ่เคยไกล
นี่ นี่แหละใกล้ๆร้านมันมีหลายร้านเนาะร้านเฝอร้าน
รู้จักกันก็เราแต่เหิงแต่เข้า ไปบ้านโคกโคตรพุ่นนะเธอหนึ่งแต่เข้าโกศูนย์แล้วยังรับโกศูนย์พุ่น
ก๋วยเตี๋ยวร้าน ข้าวปุ้นแต่ว่าร้านนี้ร้านข้าวปุ้นมีร้านเดียวเนาะอยู่นี่เนาะ
เออน่ะ
เจ้าเก่าเจ้าหลังพี่น้อง
เออน่ะ เมื่อวานนี่เขามาต่อวัดก็แห่มาซื้อได้ผู้ละ 3-4 สูตรได้ฮะ
เออที่จะว่า อันที่จะว่า
เออเฮาก็ดีใจได้ฮะ
ของแซ่บของเจ้ามันแซ่บ
ผักขาวเนาะผักขาวแพงเฮาก็ใส่มันบ่ฤดูกาลเนาะน่ะ
<laughs> แม่นหั้นแหละ
ເອີ ສຸວ່າຂາຍເອົາແຕ່ເງິນຄົນໃດແມ່ນບໍ່ດອກ ອັນນີ້
ສຳຄັນນະ ຄວາມແຊບຫັ້ນແຫຼະ ຄວາມແຊບຫັ້ນແຫຼະ.
ສະອາດສະອ້ານມັນ
ແມ່ນ ແຊບແລ້ວກໍສະອາດ ມັນກໍສຸດຍອດແຫຼະ ຄວາມກິນ.
ສຸດຍອດ
ເຂົາບໍ່ຕີດອກເລື່ອງລາຄົມລາຄາເນາະ ແມ່ນບໍ່ແຫຼະ?
ແມ່ນຄວາມ
ວ່າແຕ່ມັນແຊບ.
ພໍແຕ່ວ່າແຊບ ແຊບສ່ຳວ່າພໍກິນ ສ່ຳຄົນຄຶດຮອດນີ້ນະ. ບໍ່ວ່າຕົວເອງ
ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກເພິ່ນແດ່ເດີ ນີ້ເດີ ມາອຸດໜູນແດ່ເດີ. ດຽວໄປເອົາເງິນກ່ອນໃນລົດພຸ້ນ ຖ່າຍເດີດາເດີ. ຖົ່ວມີກະປິ ມີອັນນັ້ນຄົບເນາະພຸ້ນ ເຄື່ອງປຸງເນາະ ຄົບ. ເອົາໃຫ້ປະມານນີ້ ມີກີຕາ
ມີຜັກໃຫ້ເຂົາເບິ່ງນຳແດ່ຕິນີ້.
ໃຊ່ ຢ່າຝາກ
ແນມໆໆ
ມີກີຕານີ້ ເອົາ
ມີຜັກນີ້ໃຫ້ເຂົາເບິ່ງນຳຕິ.
ຜັກພີ່ນ້ອງຕິ.
ຫົວປີ
ຫົວປີ ອັນຖົ່ວງອກ ຄົບຊຸດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບໆ.
ເອີ ຄັກໆ ເນາະ ກູຊິດັງຕໍ່ໄປແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ວ່າອັນ <laughs> FC ມາທາງນີ້ກໍແມ່ນມາແວະໂລດເດີ ຫານີ້ເດີ.
ເອົາ
ແວະອຸດໜູນເດີ.
ໂອ້ຍ ກູຄົນມັກຫຍອກເນາະ ມັກຫຍອກ.
ເຫັນຄລິບນີ້ບອກເດີ ບອກວ່າມານຳ ມາຈາກຊ່ອງບົວພັນເດີ ຢູທູບເດີ.
ເອົາ ເອົາ ຢ່າ
ອ້າວ ນີ້ພຸ້ນ
ຢ່າໃຫ້ແມ່ເດີລູກເດີ.
ເອົາ ເມືອກ່ອນບັດນີ້.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເອີ ໂຕມີອີກຫຼາຍ.
ອ້າວ ຢູ່ດີມີແຮງ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າເນາະ ລົດທົວກໍສອງຄັນລົງມາເນາະ ລົດທົວປາກເຊ ປາກເຊ ອັນ ອຸບົນປາກເຊເນາະ ຫຼືວ່າກຸງເທບປາກເຊກໍຊິມີຫຼາຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງຕິ ດຽວເຮົາຊິກັບກ່ອນ. ພາກັນກັບແຫຼະລູກ ພາກັນກັບແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ຊື້ເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ວ່າຊິແວ່ຊື້ເຂົ້າໂພດພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍ ອັນ ເຂົ້າຕົ້ມບໍ່ທັນຕົ້ມເນາະ ມັນຍັງເຊົ້າຫຼາຍ ຕົ້ມບໍ່ທັນເນາະ ກຳລັງດັງໄຟ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີ. ດຽວວ່າຈະກັບກ່ອນ ກັບກ່ອນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ.